嗨，大家好，我係包仔 กลับมาพบกันกับ MiniPuey เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะมาร้องเพลงทุกคน เป็นเพลงจีน สำเนียงจีนกวางตุ้ง เป็นเพลงของนักร้องชาวฮ่องกง ชื่อว่าอะไรจำชื่อไม่ได้ โอเค ชื่อเพลงว่า My Cookie Can นะคะ เป็นเพลงที่มีมานานแล้วเกือบประมาณ 8 ถึง 10 ปีเนาะ แล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็โด่งดังมากนะคะ ฮิตกันมากเลยในโต่วอินของจีนหรือว่า TikTok ของจีนนะคะ ซึ่งเป็นเพลงที่มีความน่ารักมาก โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะจะพามาสอนร้องเพลงนี้ แต่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่า 1 อาจจะร้องเพี้ยนนะทุกคน 2 การออกเสียงจีนกวางตุ้งก็อาจจะมีเพี้ยนบ้าง เพราะติดจีนกลางจริงๆ 3 ตอนที่แปลนะคะ อาจจะมีพูดผิดบ้างอะไรบ้าง ภาษาไทยคือบางครั้งนึกคำไม่ออก อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเพลงนี้ร้องอย่างไรนะคะ โอเค ไป 講一聲凍凍，你會和我抱擁；嘩一聲痛痛，你會張開我的笑容。You give me security，手信要 永遠存在鐵罐中，天天都碰碰，就似古董那麼貴重。You give me security，你叫一切變美，有關你每秒也要收起，糖分滿飽也不理。擠擠迫迫我更歡喜，收穫但願會變定期，手裏心裏都要掛着你，我要儲起你。My cookie can, hey you say love me to the end. My cookie can, hey you the only one I call my man. My cookie can, hey you say love me to the end. My cookie can, you are my man. จะมีเนื้อเพลงที่มันเป็นเพลงภาษาจีนใช่ไหมคะ จีนกวางตุ้งนะ แล้วก็จะเป็นภาษาอังกฤษ โอเค บรรทัดแรกนะคะ 講一聲凍凍，你會和我抱擁；嘩一聲痛痛，你會張開我的笑容。You give me security，講一聲凍凍，你會和我抱擁。ตรงนี้ก็จะแปลว่า ยามที่เราบอกว่าเราหนาว 凍凍ก็คือหนาว คุณก็จะเข้ามาโอบกอดฉัน ยามที่เราบอกว่าโอ๊ยเจ็บนะคะ 痛 痛 ก็คือแบบเจ็บอะ คุณก็จะทำให้ฉันเนี่ยยิ้มออกนะคะ You give me security คุณทำให้ฉันรู้สึกปลอดภัยเนาะ บรรทัดต่อมานะคะ sau6 seon3 jiu3 wing5 wing5 jyun5 zoi tit3 gun3 zung1 天天都碰碰 jiu6 ci gu2 dung2 naa5 mo gwai3 zung1 You give me security ตรงนี้นะคะ เสาซอน 手信 ในภาษาจีนกลาง 手信 อันนี้เป็นภาษาจีนกวางตุ้งเลยนะ ภาษาจีนกลางก็คือ纪念品แปลว่าของที่ระลึกนะคะ ของที่ระลึกเนี่ยก็จะเก็บซ่อนเอาไว้ในขวดโหลตลอดไปนะ เขาใช้คำว่าเก็บซ่อนเลยนะ 天天 นะคะ 天天 ก็คือในทุกๆวันก็จะ 碰碰 ก็คืออะไรนะภาษาไทย ไปแตะไปสัมผัสก็คือเราจะไปแตะสัมผัสขวดนั้นเนี่ยทุกๆวันนะคะ ให้เหมือนกับของโบราณที่มีความล้ำค่า คุณทำให้ฉันรู้สึกปลอดภัย บรรทัดถัดมา 你叫一切變美，有關你每秒也要收起，糖分滿吧也不理。擠擠逼逼我更歡喜收穫，但願會變定期，手內心內都愉快着你，我要儲起你。你คุณเธอใช่ไหมคะ你คุณทำให้ทุกๆอย่างเนี่ยดูสวยงามนะคะ เปลี่ยนเป็นความสวยงามในทุกวินาทีที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณเนี่ยนะก็จะเก็บเอาไว้นะคะ ก็จะเก็บเอาไว้ เสาเฮหรือว่าโชฉีก็คือการเก็บเอาไว้นะคะบรรทัดต่อมาก็คือความหวานนั้นเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะระเบิดออกนะคะ ก็ไม่สนใจ แล้วก็บรรทัดต่อมา ใจใจปีกปีกนะคะ ก็คือตรงนี้ก็จะแปลว่ายิ่งบีบอัดกันเนี่ยฉันยิ่งชอบนะก็เหมือนกับว่าในทุกๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับคนคนนั้นใช่ไหมเราเอามาไว้ในขวดโหลทุกคนมันก็กลายเป็นความหวานพอมันบีบอัดกันมากใช่ไหมมันก็จะระเบิดออกเลยเนี่ยฉันก็ไม่สนใจเพราะฉันยิ่งชอบนะคะหน้าต่อมาก็คือโชควาตรงนี้นะคะก็จะแปลว่าการเก็บเกี่ยวทีนี้แพทย์ก็เลยคิดว่าการเก็บเกี่ยวตรงนี้ก็คือ การที่เราเอาเก็บทุกๆอย่างของเขาเนี่ยเอาไว้ในขวดโหลตรงเนี้ยนะก็หวังว่ามันจะกลายเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าเป็นประจำเป็นตลอดไปนะคะ手里心里นะคะก็คือแปลว่าในมือของฉันแล้วก็ในใจของฉันเนี่ยนะคะล้วนแต่หวงแหนคุณ我要ฉันจะ เก็บคุณเอาไว้นะคะ 儲起你 ก็คือเก็บคุณเอาไว้ แล้วก็ my cookie can คุกกี้ของฉันนะคะ แล้วก็จะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย ตรงก็จะประมาณนี้แหละทุกคน ก็ถือว่าเป็นเพลงที่มีความน่ารักมากนะ ถ้าเราสังเกตเขาจะใช้คำซ้ำกันอยู่นะ ตง ตง พง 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 ตรงนี้นะคะ ถ้าในจีนกลางเนี่ย เวลาเราใช้คำที่มันซ้ำกันเนี่ยนะ ก็เป็นแฟนกันนะ มันก็จะมีความรู้สึกแบบให้ความน่ารัก ความซาเจียว ก็คือความอ้อนอะไรอย่างเงี้ย เออ นะคะ ก็คิดว่ามันเป็นเพลงที่ทำให้หัวใจเราเต้นแรงมากนะ ก็ลองส่งเพลงนี้นะคะ ลองฝึกร้องแล้วก็ร้องให้ใครสักคนหนึ่งฟัง ก็เป็นโมเมนต์ที่ดีอีกโมเมนต์หนึ่งนะทุกคน โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนละกัน ถ้าออกเสียงผิดตรงไหน ร้องผิดตรงไหน แปลผิดตรงไหนนะคะ ก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็พอเพียงเท่านี้ละกัน เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย